กรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคม เป็นหน่วยงานภาครัฐที่มีหน้าที่พัฒนาศักยภาพในการขนส่งทางน้ำให้สามารถแข่งขันได้ รวมทั้งพัฒนาและบำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐานทางน้ำตามธรรมชาติ เพื่อสนับสนุนระบบการขนส่งทางน้ำให้มีประสิทธิภาพ ดังนั้นเพื่อเป็นการพัฒนาระบบการขนส่งของประเทศแบบยั่งยืน และรองรับการเติบโตของภาคการขนส่งในอนาคต กรมเจ้าท่าจึงได้ดำเนินโครงการประกันความลึกร่องน้ำเศรษฐกิจ โดยมีเป้าหมายให้แล้วเสร็จภายในปี 2558
ปัจจุบัน การพัฒนาการขนส่งทางน้ำ จะต้องได้รับการพัฒนาอีกเป็นจำนวนมาก นโยบายของรัฐบาล จะเพิ่มสัดส่วนการขนส่งทางน้ำจากร้อยละ 14 เป็นร้อยละ 19 เพื่อให้การขนส่งทางน้ำมีค่าใช้จ่ายในการขนส่งที่ถูกลง กรมเจ้าท่าซึ่งเป็นหน่วยงานหลัก ในการรับผิดชอบดูแลร่องน้ำเพื่อการเดินเรือ จึงมีนโยบายเพื่อรับประกันร่องน้ำเพื่อให้เรือสามารถจะเข้าสู่ท่าเรือได้ตลอด 24 ชั่วโมงใน 365 วัน ซึ่งเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับภาคธุรกิจที่จะมาลงทุนประกอบธุรกิจการขนส่งทางน้ำ กรมเจ้าท่า ตั้งเป้าไว้ว่าจะดำเนินการให้สำเร็จในปี 2558 เพื่อพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
โครงการประกันความลึกร่องน้ำเศรษฐกิจ เป็นการสนับสนุนการขนส่งสินค้าทางน้ำเพื่อรองรับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ โดยจะส่งผลให้ประเทศไทยมีขีดความสามารถทางการแข่งขันเพิ่มขึ้น รวมทั้งสนับสนุนนโยบายรัฐบาล และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 ในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่ง มาเป็นการขนส่งทางน้ำและทางราง ซึ่งเป็นการขนส่งที่ประหยัดพลังงาน ส่งผลให้ช่วยลดต้นทุนโลจิสติกส์ของประเทศ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย